ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมอินทนิลขนมไทยโบราณ รสชาติอร่อยอร่อยเคี้ยวนุ่มละมุนลิ้นมาฝากทุกๆท่านค่ะ ขนมอินทนิลทุกวันนี้ก็หาทานได้ยากมากแล้วนะคะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ หลักๆก็จะมีใบเตย ใบเตยวันนี้มีขนาดเล็กจะใช้สิบใบ ถ้าหากใบใหญ่กว่านี้ก็ใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ใบค่ะ น้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร หั่นใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็นำขึ้นปั่นเติมน้ำให้ท่วมใบเตย ปั่นละเอียดดีแล้วก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือว่ากระชอนตาทีๆ และนี่ก็คือรายละเอียดของส่วนผสมทั้งหมดแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตัวแป้ง ก็จะมีแป้งมันสำปะหลังใบเตย แป้งถั่วเขียวน้ำตาลทราย และส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำกะทิเอาไว้สำหรับราด ก็จะมีกะทิ มะพร้าวหั่นเส้น เกลือป่น ใบเตย และส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำเชื่อม วันนี้จะใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูป ถ้าหากท่านไหนทำเอง ก็อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งน้ำตาลหนึ่งกิโล น้ำเปล่าหนึ่งกิโล ถ้าหากท่านไหนอ่านไม่ทันก็กดหยุดไว้ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ อันดับแรกเลยก็มาเตรียมทำกะทิกันก่อน เติมกะทิเกลือป่นแล้วคนให้เกลือละลาย จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อน เติมใบเตย มะพร้าวขูดเส้น แล้วรอให้เดือดเพียงเล็กน้อย จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาทำตัวแป้งกันต่อ เติมแป้งมันน้ำตาลทราย แป้งถั่วเขียวลงในกระทะ คลุกแป้งให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำใบเตย เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ จนกว่าแป้งจะละลาย และก่อนที่จะตั้งไฟก็มาเตรียมถุงบีบ ถ้าหากไม่มีก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าถุงซิปล็อกแบบนี้ก็ได้ค่ะ และน้ำเชื่อมเอาไว้สำหรับหยอดตัวขนม จากนั้นก็นำแป้งขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีแป้งก็จะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆ ก็อย่าลืมตะล่อมขอบกระทะด้วยนะคะ ระหว่างที่เคี่ยวนี่กลิ่นหอมใบเตยมากๆเลยค่ะ เคี่ยวแป้งผ่านมาประมาณ สิบ นาทีแล้วก็ตักขึ้นมาดู ถ้าเส้นขนมยังขาดอยู่แบบนี้ก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ เคี่ยวต่อจนให้ขนมเหนียวแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟ ยกลงจากเตาพักไว้สักครู่หนึ่งให้เย็นตัวลงก่อน ระหว่างที่รอก็มาเตรียมถ้วยน้ำและกรรไกร น้ำสำหรับไว้จุ่มกรรไกร เวลานำไปตัดขนมขนมจะได้ไม่ติดกรรไกรค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมเอาไว้สำหรับหยอดขนม เสร็จแล้วก็เทเนื้อขนมใส่ถุงบีบ เนี่ยค่ะ เนื้อขนมก็ให้เหนียวๆได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็หยอดขนมใส่ในน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็จะช่วยรัดไม่ให้ขนมติดกัน เนี่ยค่ะ ตอนที่เราบีบออกจากถุงบีบก็ใช้กรรไกรตัด หรือจะใช้มือเราจุ่มน้ำแล้วเด็ดให้ขาดก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วคนคลุกขนมให้โดนน้ำเชื่อมทุกๆส่วน และตอนที่ตักขนมใส่ถ้วยจะตักแต่ขนมหรือว่ามีน้ำเชื่อมด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าหากชอบหวานๆก็ใส่น้ำเชื่อมเยอะๆได้เลยนะคะ ตามด้วยราดกะทิ เท่านี้ก็เตรียมทานขนมอินทนิลรสชาติอร่อยๆเคี้ยวหนึบหนับละมุนลิ้นได้แล้วค่ะ หรือจะทานคู่กับน้ำแข็งรสชาติก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะสูตรขนมอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ